อยู่นะข้างหลังเนี่ย เอ็น แซด นะ แล้วตรงนี้ก็เป็น Westfield เดินออกจาก Westfield ปุ๊บ ก็เดินเข้าห้างนี้นะคะ มาทาน Stone Pot นัดเพื่อนคนจีน นางบอกว่าที่เนี่ยอร่อยนะคะ ตามล่าหาของอร่อย แล้วบอกว่าเราก็บอกว่าราคาก็ไม่ไม่เวอร์วังอลังการนะคะ ให้ดูห้างนี้เป็นห้างเล็กๆนะ นี่ห้างนี้เป็นห้างเล็กๆ คนต่อคิวยาวตอนนี้อาหารกลางวัน
ประมาณ
Mister Stone Pot ในร้านนี่ปักธงเต็มเลย เดี๋ยวเขาจะมีคิวให้จับก็รอไม่นานนะ นี่ Stone Pot คนเยอะๆนะ คุณต้องมาลงชื่อเนี่ย ลงชื่อตรงนี้นะคะ กี่คนลงชื่อแล้วก็เช็ค number ตรงนี้ออกไป แล้วเขาจะเรียก number ตรงนี้ busy เวลาช่วง busy อันนี้ green bean นะคะ ผัดกับหมูสับ อันนี้ซุปนะคะ ซุป Chinese style นะคะ นี่ข้างในเหมือนยาจีน
Mm, so nice.
Abalone นะคะ อยู่บน stone นะคะ แล้วนี้ก็เดี๋ยวเราจะตักอันนี้บน stone บนหิน นี่ตัก มีหมู
Are you on Instagram on this as well?
มีหมู มีหมูนี่นะคะ เราตักใส่นี่ ซุป
The soup is beautiful.
อ่าฮะ squid ink นี่ให้ดู มีซีฟู้ดด้วย ราคาอยู่ระหว่าง สิบ ถึง ยี่สิบ เหรียญ เยอะมากเลยรายการอาหาร ให้ดูบาง ให้ดูบางหน้าแล้วกัน นี่ก็สั่งมะพร้าววันนี้ซุป hot pot อลังการงานสร้าง ขอโทษนะคะ นี่เป็นอย่างนี้ อร่อยค่ะ ราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์วังนะ คนจีนเต็มร้านเลย คนจีนนี่เขาช่างกิน นี่ พวกของทอด ประมาณนี้ ตัวอย่างนะคะ รายการอาหาร